เนย์มาร์โคตรคล่อง โคตรซิ่ง โคตรอันตรายฮะ เนย์มาร์ร่างใหม่ล่าสุดครับที่มาในแพ็ควันนี้ฮะ เนย์มาร์บราซิลนั่นเองนะครับผม โคตรโหดครับทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องสูตรการอัพกันฮะท้ายคลิปนี้ผมรอชมได้เลยครับค่าพลังสวยมากๆ และมากับสไตล์ hole player วิ่งสอดอุ้ยโหดจัด ผมบอกก่อนเลยว่าร่างนี้คล่องที่สุดที่เคยมีมาแล้ว แบบจี๊ดจ๊าดจัดๆอะร่างใหม่ล่าสุดอะมากับสกิลพิเศษนะฮะ Momentum Dribbling ไปกับบอลยังกับจรวด ตามกันไม่ทันหรอก ถ้าใครแบบไม่ปะทะจ่าๆผมบอกเลยว่าเอาเนย์มาร์หยุดไม่อยู่ฮะโคตรซิ่งโคตรคล่องมากๆนะครับ แล้วก็มากับสกิล burst ด้วยนะคือแบบคล่องๆจี้ไปริมเส้นแล้ว burst ตัดเข้ากลางอ่ะ ปั่นโค้งยิงหลอดม่วงอ่ะมีหายนะครับค่าพลังดีมากทุกคนนะ ไปฮะดูค่าพลังกันนะครับผมนี่ฮะมากลับสไตล์ hole player นี่ครับจะบอกไปแล้ว <laughs> ลืมไป แล้วก็มากับ boost นะฮะ striker นะครับผมค่าพลังนะครับการหาช่องนะครับ84 นะครับ ball control dribbling high possession นะฮะ95 95 95ครับผม และรวมกับ momentum dribbling อีก ไปกับบอลยังกับจรวดของจริงนะครับคล่องมากๆครับผมจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวฮะ93 90ฮะจ่ายบอลดีมากๆด้วยนะครับ finishing 91ฮะยิงก็คม ปั่นฟรีคิกก็ได้ 85ฮะปั่นโค้งก็ดี 90 โอ้โห speed 96ฮะ speed ต้น 94 และก็ power kick 92ฮะยิงคมยิงแรงปั่นโค้งได้ ความคล่องไปกับบอลได้ไวและ speed ดี สุดว่ะอยากได้มากเลยว่ะเค balance 97ฮะโอ้ยมุดได้ทุกสถานที่อ่ะ เบียดเอาไม่ลงอ่ะผมบอกก่อนอ่ะทะลุทะลวงหมดทุกที่ทุกแห่งหนน่ะ แล้ว drop stamina มาที่ 84ครับผมพี่โคบอกว่าค่าพลังเองเก่งเกินไป เดี๋ยวพี่ drop stamina หน่อย เองได้ลงไม่เต็มเหมือนนะลงสักประมาณ60 นาทีอ่ะแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ และที่ชอบอย่างหนึ่งฮะคือเนย์มาร์ร่างนี้ครับสองเท้านะสองเท้านี่ครับผมซ้าย very high นะเพื่อน ถ้าแนะนำเนย์มาร์เล่นนะครับ ก็เล่นตำแหน่ง AMF ก็ได้นะฮะจริงๆ SS ก็เฟี้ยวนะ แต่ผมว่า SS นะครับจะมีโอกาสโดนปะทะมากกว่านะครับผม ถ้า AMF เราอาจจะแบบจังหวะชิ่งอะนะ แล้วก็จังหวะฉีกออกข้างครับ ได้แบบมีพื้นที่เลี้ยงอะนะ ใครที่แบบนิ้วคล่องๆสายคล่องแคล่วฮะสายเลี้ยงนะเนย์มาร์ต้องจัดนะครับผม โอเคป่ะ แล้วเนย์มาร์มีไส้ใน 108 ด้วยนะครับ เก่งๆเลยนะโหดๆเลยนะครับ สกิลนะครับที่สมควรเพิ่มนะ ผมไม่เห็นสกิลจริงๆอ่ะ อันนี้น่าจะไม่ใช่นี่น่าจะ bug นะครับผม สกิล one touch pass two passing ต้องมีนะครับผมสกิลตอกส้นต้องมีนะฮะ fighting spirit ต้องมีนะครับผม แล้วก็พวกสกิลครองบอลทุกอย่างน่าจะมีอยู่แล้วแหละสำหรับเนย์มาร์นะ แล้วก็อาจจะเพิ่มสกิลยิงมาสักหน่อยก็ได้นะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับผมเฟี้ยวๆเลย.